สวัสดีครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยกันแล้วนะครับเช้าๆนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับช่วงนี้อากาศหนาวมากผมต้องใส่เสื้อนะครับสองชั้นนะครับหมวกก็ต้องใส่สองชั้นนะครับเพราะว่าเย็นมากๆเลยครับเดี๋ยวนะครับเรามาใส่ปุ๋ยนะครับให้กับผลไม้นะครับที่ว่าผมปลูกแซมในป่ามังคุดนะครับปุ๋ยที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับเดี๋ยวผมตัก ปุ๋ยนะครับใส่ในถังนะครับก่อน โอเคครับ ได้เลยปุ๋ยที่ว่าเราจะเอาไปใส่กันครับตอนนี้หญ้าก็รกพอสมควรแต่ว่าใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าคอยตั้งทีหลังก็ได้ครับหญ้า นี่ก็เป็นลำไยคริสตัลนะครับที่ว่าผมปลูกไว้ช่วง ฝนตกเล็กไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยนิดๆพอครับไม่ต้องมากแรง เพราะว่าตอนมันยังเล็กนะครับยังเพิ่งปลูกกัน นี่ก็เป็นอะโวคาโด ที่พอเมล็ดไว้ครับ ตอนนี้ก็เป็นทองตาปลานะครับ ซื้อมาไว้ต้นเดียวครับ ตัดลองปลูกเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสตอตรังนึงนะครับเป็นสตอตรังนึงขึ้นสวยๆพอปลูกก่อนหน้าฝนแค่ไม่กี่วัน นะครับ เนี่ยผมปลูกจาก มาจากร้านก็ประมาณแถวๆนี้ครับความสูง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคืบแล้วครับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เป็นจะป่าพื้นบ้านเลยครับผมเอาเนื้อดีๆนะครับปลูกแบบฝังเม็ดไว้เลยนะครับ ก็ไล่ต้นนะครับ ผมปลูกแซมไว้ในป่ามังคุดนะครับเนี่ย เป็นมังคุดเศร้ามาแล้วนะครับมังคุดหมดเลยในนี้ นะครับ นะครับ นี่ครับแซมระว่างนะครับ ระว่างมังคุดนะครับระว่างโซดนะครับ นะครับนะแล้วแต่เราชอบนะครับแล้วแต่เราอยากกินอะไรนะครับเราก็เอามาปลูก นะครับของผมก็ผสมผสานนะครับอย่างที่ว่าผมบอกนะครับว่าผมชอบนะครับปลูกอะไรที่มันแบบหลากหลายนะครับมีอะไรหลายๆอย่างในสวนเรานะครับพอได้รับผลผลิตนะครับต่อไปห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับเราก็จะได้กินนะครับผลไม้ที่ว่าเราได้ปลูกไว้คือความภาคภูมิใจนะครับที่ว่าเราได้ปลูกได้สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับจนได้รับผลผลิตนะครับมันก็มีความสุขนะครับอยู่ในสวน ไปครับไปใส่ปุ๋ยกันครับอย่างอีกคิดเดียวเลยครับอย่างอีกไม่มากนะครับ หลักๆก็จะเป็นมังคุดเล็กแล้วครับที่ว่า เลืออยู่นะครับที่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่ ก็ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยมังคุดนะครับว่าตอนประมาณได้แล้วครับ ก่อนนี้นะครับมังคุดผมปลูกไว้ประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วครับ ก็สูงใช้ได้แล้วครับ ตอนข้างหน้านู่นแตกยอดดีมากเลยครับ แตกยอดแตกกิ่งสวยๆเลยครับนี่ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะครับนะ แล้วก็ไปฝั่งนู้น ตอนก็จะเถาๆกันนะครับ เถาๆกันหมดเลยแดดเริ่มดีแล้วนะครับ ให้เลยบรรยากาศรอบๆนะครับนะ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็ สดชื่นนะครับผู้เช้าๆคลิปนี้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พามาแล่บรรยากาศในสวนนะครับเช้าๆนะครับว่าเป็นผันปื้อมั่งนะครับในส่วนของผมก็ให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมกันนะครับขอบคุณมากๆครับ